สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆน้องทุกคนนะครับในช่อง YouTube นะวันนี้มาพบกับผมเซลล์อ๊อฟเหมือนเดิมเลยนะครับวันนี้ผมมีรถมารีวิว หนึ่ง คันนะครับเป็น All New หนึ่งจุดเก้า Blue Power ปี สองพันยี่สิบ หน้าใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบ หน้าใหม่เลยคันนี้นะครับโปรโมชั่นจองเพียง เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับจองเพียง เก้าสิบเก้า บาท ลูกค้านะครับออกรถที่เราไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยของแถมก็มีประกันภัยหนึ่งปีเต็มนะครับแถมให้นะครับน้ำมันเครื่องเต็มถังน้ำมันเต็มถังเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะรถสวยๆนะครับพร้อมใช้งานมามาพร้อมกับตู้ทึบสองเมตรสิบนะครับแล้วก็ยางใหม่นะครับแม็กใหม่ยางใหม่ขอบ สิบแปด เลยใกล้ๆเลยนะครับแม็กใหม่ยางใหม่ขอบ สิบแปด ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับปี สองพันยี่สิบ หน้าใหม่เลยนะครับแล้วก็ยางหลังนะครับเป็น เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะครับของมิชลินแล้วก็กระทะบรรทุกนะสวยๆคันนี้ยังเป็นแหนบเดิมอยู่นะครับยังเป็นแหนบเดิมอยู่แต่สวยมากๆเป็นยางใหม่นะครับแล้วก็บรรทุกได้หนักพอสมควรเลยนะครับก็ด้านท้ายนะครับเป็นท้ายเดิมๆเลยนะท้ายเดิมๆติดแผ่นสะท้อนแสงด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไฟสัญญาณต่างๆไฟเบรกไฟเลี้ยวติดให้ครบเลยนะครับผมไปดูรอบคันกันก่อนนะครับไปดูรอบคันกันเลย อ่านะครับมาดูในในส่วนของห้องโดยสารนะครับคันนี้นะครับมาครบแน่นอนนะครับกระจกไฟฟ้านะครับพวงมาลัย power นะครับปรับมองข้างไฟฟ้านะครับนะ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับเบาะหนังนะครับและที่สำคัญเลยตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับระบบเกียร์เป็นเกียร์หก speed นะเป็นเกียร์หก speed นะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ แอล ยู ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับระบบเชื่อมต่อ ยู เอส บี ระบบเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับใช้งานได้ครบเลยนะครับใช้งานได้ครบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับเบาะอยากสังเกตดูนะครับไม่ผุไม่ขาดนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยตัวนี้นะครับ book service มีครบเลยนะครับ book service มีครบไมล์น้อยนะครับไมล์แค่ สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับไมล์วิ่งมาน้อยมากๆครับ สี่หมื่น กว่าโลนะครับไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะครับนะครับตัวนี้นะครับบอกเลยว่าน้องๆป้ายแดงนะครับน้องๆป้ายแดงกันเลยนะครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับคานหน้าเดิมนะครับคานหน้าเดิมๆนะครับแผ่นเพจเดิมๆจากโรงงานนะครับแผ่นเพจเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็ฝากระโปรงนะฮะน็อตไม่ขยับนะครับน็อตไม่ขยับกันเลยนะรถสวยๆนะครับเซ็นเซอร์ต่างๆ เอ บี เอส ต่างๆนะครับระบบเบรกต่างๆใช้งานได้ครบปกติเลยนะครับคันนี้นะครับรถปี สองพันยี่สิบ นะครับหน้าใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบ หน้าใหม่นะครับลูกค้าจองเพียง เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับจองเพียง เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับฟรีทุกค่าดำเนินการเลยนะครับใครที่หารถใช้งานอยู่ก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ เซลล์อ๊อฟนะครับยินดีให้บริการเลยนะของเรานะครับออกรถที่เราไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับใครที่หารถใช้งานอยู่ก็ลองแวะเวียนเข้ามานะครับที่บริษัทธนาเดชออโต้สาขาโคราชนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม